สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง นี่ครับพี่น้องทีมงานเรา มากันแล้วครับพี่น้องบางส่วน มาฮอดแล้วพี่น้องทีมงานมาฮอดแล้วครับพี่น้อง
ไปมาสิเข้าไป เฮ้ยเดี๋ยวนายยิ้มประตูตาหน้ารถเนาะโคตรแล้ว
ไปไปไป นี่ครับพี่น้อง บ่ต้องเข้าในก็ได้ดอก โอ้ยโอ้ยอันตรายพอพอบ่ต้องเข้า นี่ หน้านี่ก็ได้นี่ เสร็จแล้วลงไปพุ่นรถก็ได้ตัว พุ่น จอดนี่ก็ได้นี่ แอบนี่นี่ แอบนี่บ่อยากให้เสี่ยงมาไหน หักมา หักมาป่ะนี่ ตั้งเป็นระเบียบ บ่ต้องชี้บอกเขาให้เขาอยู่นำเขาเขาอยู่นำกัน ให้อยู่นี่ลงนี่ก็พอนี่ เดี๋ยวเราบากกันตามนี่ปืนเข้าไป มาเลยครับพี่น้อง นี่เด้อนี่ เข้าไปเข้าไปจอดให้เป็นระเบียบนะ แค่ระเบียบแค่บางหนาพ่อแค่นั้นแหละ เอาพ่อพ่อพ่อ นี่เขามานี่นี่ เลี้ยวเขานี่นี่เลี้ยวเขาเลยนี่ ขอสุดทั้งแดงนี่ก็พ่อแหละ พอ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  พอพอ ไปคือหลายแต่เบิดไปเนี่ย <laughs> รถจอเนาะ เอารถจอก็ออกมาก่อนหมูไปใส่บัตรเนี่ย บ่แม่นซอดเข้ากรุงเทพหรอบ่ บ่ รถเจ้าของนั่นนักนะจะหมุนเข้าไปได้รถเจ้าของนะ โอ้ย ครับพี่น้อง นี่ ทีมงานมาฮอดแล้ว ก็แม่นสมัยยังน้อยนี่แล่นตามได้นี่ รถหมอลำ รถหมอลำแต่ก่อน สมัยก่อนเห็นน่ะรถอันพ่อสาธิตอยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้ล่ะ
เฉยๆครับ บ่อยากใกล้เลย แล้วแต่
รถหนังร่องพางครับ
โอ้ย วนกลับขึ้นไป บอกเขาปาดสติ๊กเกอร์ วนกลับขึ้นไป โอ้ย สั่งเอาด่วนๆ ไว้ พ่อมันว่า หมอบ่ได้เอาหลายเรื่อง
อ้าว รถด่วนเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง วัดเพิ่นกว้างๆ ยังไง ปีกายเหรียญฟังน้ำพุ่น นี่ครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศยามเย็นตอนนี้ ป้า วางจอดรถพี่น้องบ่ต้องห่วงครับพี่น้อง พุ่น แม่นเบิดครับ จอดในห้อพุ่น พุ่น ยาวมาแม่นเบิดพี่น้อง พุ่นติดไฟติหยัง โอ้ย สะดวกสบาย ห้องน้ำทั้งหลังเป็น 20 ห้อง ว่างอาบน้ำนี่พี่น้อง ฟังดี เอา เจอแต่ว่างสะดวกสบายดีๆ โรงทานก็มีเด้อ แต่บ่แม่นมื้อดอก 26 ถ้าผู้ใดอยากกินก็ถ่ากิน วันที่ 26 อยู่ถ่ากินโรงทานเนี่ย ชลบุรีแม่นบ่ เพิ่นลงอยู่เด้ 25 26 27 นะ เอิ้นพี่น้องเข้ากลุ่มนะ โทรหาพี่น้องซื้อ นี่ครับพี่น้อง อาบน้ำนอนพักผ่อนนะ พูดว่าอาบน้ำผมเป็นบุญ สะดวกสบายพุ่น ผู้ลางคนเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวบ่ได้เนาะ คิดเห็นอดีตแล้วเนาะ คิดฮอดอดงอดีตแล้วเนาะ เห็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นร้านนี้ โอ้ ซูซี่โลดแหละ ขออนุญาตนี้นะ สมน้ำหน้าเนี่ย นี่ครับพี่น้อง เอา ใกล้แล้ว ใกล้สิครบแล้ว ทีมงานเบื้องหลังเฮา เดี๋ยวรถมาอีก นี่บรรยากาศตอนนี้ ฝั่งนี้มีปลั๊กบ่แม่ รถจอยมาทางบ้าน รถจอมาจอดนี่มันลากสายมาเนี่ย ยังบ่ทันเข้ามาไหม มาก่อนเพื่อนไม่รู้ไปไหนแล้วเนี่ย ไปหาซื้อข้าวมากินกันบ่เฮา บรรยากาศตอนนี้ อากาศดีดีพี่น้อง เมื่อคืนนี่หนาว ถือว่าหนาวเลยล่ะ อ๋อ ทีมงานเรามาแล้ว อ๋อ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ 10 25 26 27 พี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มก็ฟ้าวเข้า มาเหมา 3 วัน สาวน้อยลำเพลิน show พี่น้อง ซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ 270 พี่น้อง มื้อหนึ่ง 99 บาท แม่นครับพี่น้อง พรุ่งนี้เจอกันแน่นอนพี่น้อง วัดโนนฝาว พุทธาราม กบินทร์บุรีพี่น้อง นี่ สถานที่สวยงามพี่น้อง บอกเลยครับ สถานที่สวยงาม พรุ่งนี้เจอกันเต็มวงแน่นอนพี่น้องเนาะ จังใดก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยพี่น้องเด้อ กบินทร์บุรี ปราจีนบุรีนะพี่น้องเนาะ ทีมงานเฮากับมื้อนี้ก็สิพักแรมอาศัยกันอยู่นี่ล่ะ พึ่งใบบุญเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง เอ้า จังใดก็อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดพี่น้อง เหมา 3 วันนั่นนะพี่น้อง 25 26 27 270 บาท มื้อเดียว 99 บาท ซอยกันสนับสนุนพี่น้องเนาะ เข้ามากันหลายๆ ผู้ใดสะดวกมากกับมื้ออื่นมาเจอกันได้พี่น้องเนาะ ออนทัวร์ช่วงนี้พี่น้องเนาะ ไล่ตั้งแต่ปราจีนไปพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
หาน้ำก็บ่ได้อาบทุกวัน